สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมมีรถทดลองขับมาครับมาขาย คันนี้นะครับเป็นรุ่น CLS สองสองศูนย์ ดี นะครับ AMG Premium นะครับ ได้เป็นรถสีขาวภายในเป็นเบาะสีแดงนะครับ แล้วไมล์ก็ยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์นะครับ เอาราคากันก่อนเลยนะครับสำหรับราคารุ่นนี้ถ้าเป็นรถใหม่อยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ขายเพียง สามล้านเก้าหมื่น อ่ะ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาก็ลงมาเยอะเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ คันนี้ยังเป็นรถป้ายแดงนะครับ ซื้อไปจดทะเบียนก็ยังเป็น มือแรกเลยเจ้าของมือแรกนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยเป็นรถใหม่นะครับ เช่ารถใหม่ไม่มีแวตนะครับ ถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดกันครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็น AMG Premium เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ คันนี้ นี่ดูชุดกระจังหน้านะครับ คันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ มัลติบีมนะครับรุ่นนี้ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ดูล้อกันนิดนึงนะครับ ลาย เอ เอ็ม จี สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ เท่าที่ผมเดินสำรวจแล้วก็คันนี้จะเป็นแม็กขอบสิบเก้านะครับ ในส่วนของออปชันนะครับ ก็จะมี ตัว Keyless Go ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว Blind Spot นะครับ Blind Spot เอาไว้ เวลาเตือนนะครับ ตรงนี้ เวลามีรถมาในจุดอับก็จะมีเตือนให้นะครับ ดูสภาพภายในนะครับ นี่ เบาะสีแดงนะครับ สวยๆเลย ยังไม่ค่อยช้ำเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเบาะด้านหลังกันครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะก็ยัง สวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยยับเลยนะครับ สวยมาก ท้ายรถนะครับนี่ CLS สองสองศูนย์ ดี นะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายรถให้ดูครับ นี่ครับ ในส่วนของท้ายรถพื้นที่เก็บของก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะใส่ของเพิ่มนะครับ ปิดฝาท้ายก่อน ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ด้านคนขับ ในส่วนของที่นั่งนะครับ ด้านคนขับพอเข้ามาแล้วก็ จะนั่งแล้วรู้สึกกระชับนิดนึงนะครับ นั่งแบบสไตล์สปอร์ตนะครับ รถก็ออกแนวสปอร์ตนิดนึงเนาะสำหรับ CLS นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทก่อน อ่าแล้วก็ข้างบนนี้จะมีตัวซันรูฟด้วยนะครับ เราสามารถกดเปิดจากตรงนี้นะครับ ตัวกระจก ซันรูฟก็จะเลื่อนไปข้างหลังก็สามารถเปิดรับอากาศเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เผื่อในที่ที่อากาศดีๆหน่อยนะครับ นี่แล้วก็จะมีตัว ม่านตัวนี้เป็นม่านทึบเลยนะครับกันความร้อนได้ดีเลยตัวนี้นะฮะ สำหรับรถที่เป็นรถ demo นะครับ ก็จะต้องมาดูตัวนี้ครับ ในส่วนของ เลขไมล์นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ ภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ในส่วนของหน้าจอนะครับนี่นะครับ จอทัชสกรีนด้วยนะครับ สามารถทัชที่จอได้เลยนะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ Ambient Light มีตัว touchpad นะครับ ตรงนี้สามารถควบคุมหน้าจอด้านบนได้นะครับนี่ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ สามารถควบคุมทุกอย่างจากตรงนี้ได้นะครับ ควบคุมจอ จอในส่วนของด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ควบคุม จอด้านนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวสรุปคร่าวๆนะครับ ข้อมูลของรถคันนี้นะครับ เป็น CLS สองสองศูนย์ ดี นะครับ AMG Premium นั่นเองนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปลดเป็น demo แล้วนะครับ ขายอยู่ที่ราคา สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ถูกลงมาจากรถใหม่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ซื้อราคานี้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์รถใหม่นะครับ ดอกเบี้ยรถใหม่เลยนะครับ แล้วก็ warranty คันนี้นะครับ จนถึง ยี่สิบเอ็ด เดือนสองนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เรียกกันว่าใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ไลน์ ไอ ดี kaibenz K A I B E N Z นะครับผมอ๋อ ลืมบอกสเปคเครื่องนะครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับสนุกด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถ add ไลน์นะครับมาหาผมผมจะส่งรูปรายละเอียดของรถนะครับ ส่งให้นะครับ แล้วก็ถ้ามีรถ เก่านะครับ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ได้นะครับ อยากจะ turn เป็น Mercedes-Benz คันใหม่ก็ add ไลน์ส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้ด้วยนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ